ไปอ่ะค่ะ เหมือนใจระเบิดค่ะ
นิกกี้ค่ะ เหมือนใจจะระเบิดค่ะ
สอง ไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วนิ้วให้เลย แสงลำไร
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้เสียงออร่าเสียงออร่า
ฉันแค่รู้สึกว่าคนเราอยากลองมีความพยายาม
ส
สวัสดีค่ะ คาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟอนคาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะ นิกกี้คาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ChanyaQRRA ค่ะ
สวัสดีค่ะ PopperQRRA ค่ะ สวัสดีค่ะ PaeyahQRRA ค่ะ
ครบจบ ครบจบ
วันนี้มาถ่ายกันรวม5คนสนุกสนาน ไหนลอง spoil ซิว่ามันจะมีความสวยอะไรยังไงบ้าง
หุยความสวยเนี่ย ปกติก็คือสวยอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าพอทุกคนไปแบบว่าเห็นพวกเราใน Kazz Magazine บอกเลยว่าจะสวยฉ่ำมากกว่าเดิมอีก
เออเพราะอะไรเพราะที่นี่เขา production ดี เออ เนี่ย เออ เนี่ยคือรักละ
แต่จะบอกว่าครั้งนี้พิเศษมากๆ น้องๆ มาขึ้นปก issue ที่ 200 ของ Kazz Kazz ครบ 200 เล่มน้องมาขึ้นปกอ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ ขึ้นปก 200 เออ
นี่คือสิ่งที่เพิ่งรู้
เพิ่งรู้หมดเลย
รู้สึกไงบ้างอะ
รู้สึกดีใจค่ะ เป็นการเริ่มต้นเขาเรียกอะไร decade ใหม่เหรอ ไม่ใช่มันก็ไม่ถึงกับปีแต่ว่าหลักร้อยใหม่ งงไหม
อ๋อเข้าใจจากเลข100ไป
เป็นเลข 200 ใหม่ แล้วก็ขอบคุณทาง Kazz Magazine มากค่ะ ที่เลือกเรามาเป็นปกในเล่มที่ 200
เลขสวยๆ
เลขสวยชอบมากเลข 2 ค่ะ
เข้าสู่ช่วงมินิเกม1คำถาม 3คำตอบเอ้ยพี่จะถามหนึ่งคำถามแล้วตอบ3คำตอบ
ค่ะ
คอยฟังชื่อตัวเองดีๆหลัง
ว้าว
ยืนใหม่
อันนี้ไม่มีบทลงโทษใช่ไหมคะ
ไม่มีอันนี้ไม่มี
โอเค
ฟังดีๆ ชื่อของตัวเองจะอยู่ท้ายโจทย์ ข้อแรกคำถามถามว่า นอกจากคาร่า คาบิบาร่า ไหนบอกเมนูอาหารที่มีสระอามา3อย่างค่ะฟอนต์
สปาเกตตี้ชิบูย่ามาจากไหนอะคาโบนาร่าไปแล้วอะอาโรบิก้าอาโรบิก้า
กาแฟเหรอ
อะไร
เอาละปาเอย่า
ไม่เป็นไรเราไม่มีบทลงโทษไง
แค่เรียกสติ
ไม่มีแล้วหนึ่ง
อ่ะมาดูว่าใครจะมีสติคนที่สองหรือเปล่าถ้าคุยกับใครแล้วเขาหายไป แสดงว่าเขาอะไรคะนิว
อุ้ยแสดงว่าเขางอนเขาโกรธเขาหิวค่ะ
ง่ายอ่ะดูง่ายอ่ะ
เขาหิว
คืออะไร บอกตัวเอง
ข้อต่อมาถามว่า ถ้าบอกว่า I see you อยากรู้ว่า you จะ see อะไรคะ ไปอ่ะ
I C U U C Me and she and he ค่ะ
ทันไหม ทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันนะ
หนูก็เราแบบมองของในห้องแล้วก็ เอ๊ะ เห็นอะไรบ้างนะเนี่ย ไม่รู้
ข้อต่อมา ลิงชอบกินกล้วย คนสวยชอบกินอะไรคะ นิกกี้
สปาเกตตี้คาโบนาร่า ชิบูย่ากินอะไรวะ ไม่ใช่เลยนะ ชอบกินอย่างเดียว
ถ้ามีโอกาส
คนสวยต้องกินอะไร
คนสวยต้องกินอาหารที่รักสุขภาพ
แต่ล่าสุดยังเห็นกินบะหมี่กึ่ง
เอาเมื่อกี้น้องกินไส้กรอกอยู่ข้างนอก
ไส้กรอกแบบแป้งรวนด้วยสุกี้แบบไม่มีผักอีก
มาข้อสุดท้ายพอรู้ตัวแล้วแหละว่า
อุ้ยกดดันกว่าเดิมอีกพอรู้ตัว
เราชอบตัวเองตอนเผลอแล้วเธอชอบเราตอนไหนคะป๊อปเปอร์
ตอนนอนตอนกินแล้วก็ทุกตอนเลยค่ะ
ชอบตอนกินด้วยซ้ำ
ตอนกินด้วยซ้ำ
ตอนกินด้วยซ้ำ
เพราะว่าชอบกิน
มีเสน่ห์ไง
กรอบกรอบข้อสอบแคส ไม่รู้
ช่วงนี้จะถามคำถามแบบว่าน่ารักน่ารักกุบกริบ
แต่มีบทลงโทษไหม
ความรู้ไม่มีความรู้รอบตัว
คือเราถามตลอดเลยวะ
รอบตัวแต่แล้วมีไหมเนี่ย
อ่ะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วข้อแรก ในห้องน้ำอะไรน่าสงสารที่สุดคะนิว
สบู่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนั้นอะ
ยอมแพ้ยัง
ที่ล้างห้องน้ำอ่ะ
คนรู้
มีคนรู้
สุขภัณฑ์สุขภัณฑ์เหรอชักโครก
แปลว่า
ที่กด
เราไปได้ไหม
เอาภาษา
สอเสือสอเสือสอเสือ
ออกเสียงให้มันน่าสงสารหน่อย
โอ้สู้
ทำไมอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อ๋อโอเค
ข้อต่อมา เอาช้างใส่ในตู้เย็นมีกี่ขั้นตอนคะฟอน
ฮะเอาช้างใส่ตู้เย็นมีกี่ขั้นตอนเหรอคะ มีหนึ่งขั้นตอนก็แค่ใส่อะค่ะ จับยัดเข้าไป อ๋อ แต่ช้างมันตัวใหญ่อะเนาะ มันต้องหั่นก่อนไง
ไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่น
มันต้องเปิดก่อน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ยัดเข้าไป ปิดสามขั้นตอนแต่คานได้ไหมคะช้างมันตัวใหญ่กว่าตู้เย็นนะพี่
ข้อต่อมาถามว่า เอายีราฟใส่ในตู้เย็นมีกี่ขั้นตอนคะป๊อปเปอร์
สามขั้นตอนค่ะ
ไม่ใช่ด้วยเหรอทำไมอ่ะ
ลองย้อนสิข้อเมื่อกี้มันมีอะไรนะแล้วข้อนี้พอมันมาเอายีราฟใส่เข้าไปมันจะต้องทำยังไงนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสี่ขั้นตอนก็คือเปิดก่อนแล้วเอาช้างออกแล้วเอายีราฟเข้าแล้วก็ปิดประตูค่ะ
ตอนแรกแบบต้องพับคอยีราฟก่อน
คิดเหมือนกันอ่ะ
อ่ะข้อต่อมายีราฟวิ่งแข่งกับเต่าใครชนะคะไปอ่ะ
ยีราฟค่ะ กระต่าย
ยีราฟกับเต่าข้อเมื่อกี้มัน
อ๋อไม่ได้ค่ะ ต่อชนะค่ะ เพราะว่ายีราฟอยู่ในตู้เย็น
ข้อสุดท้าย คนอะไรมีตาซ้ายข้างเดียวคะนิกกี้
คนวิงตา คน
คนอะไรมีตาซ้ายข้างเดียว
ฮะ
เรามีตาซ้ายกี่ข้างเรามีตาซ้ายกี่ข้าง
คนปกติค่ะเพราะทุกคนมีตาซ้ายข้างเดียว
เออว่ะ แล้วเราจะคิดเยอะทำไมก่อน
มีตาซ้ายสองข้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงเกมกลับหลังหันกติกาเกมมีอยู่ว่าทีมงานจะมีคำและประโยคมาให้ทั้งหมด 10 ข้อ เป็นการเขียนแบบกลับหลัง ซึ่งแต่ละคนจะต้องแย่งกันตอบให้ได้ว่าคำนั้นหรือประโยคนั้นอ่านว่าอะไร ใครที่ตอบได้มากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะไป และใครที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะได้รับบทลงโทษ
หนูบอกเลยว่าไปย่าชนะแน่นอน
จริง
เอาโมซิโมเมา
ตอนเด็กหนูฝึกเขียนกลับหลัง <laughs> แล้วหนูก็เช็คผลงานตัวเองโดยเดินไปที่ห้องน้ำแล้วก็ชูที่ตัวเองเขียน
อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
คำแรกกับคำนี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สายลุงค่ะปายาสายลุงค่ะ
ลืมบอกชื่อตัวเองอ่ะ
ต่อไปถ้าใครยกเราไม่บอกชื่อตัวเองก่อนติดลบทุกคนต้องมีสติต่อมา
มาข้อที่สอง
หนึ่งสองสาม
ปายาค่ะ ฝนดาวตกค่ะ
มันเห็น
อ่านไม่ออกตรงนั้นอ่านไม่ออก
มาคำต่อไปหนึ่งสองสาม
ปายาค่ะ เหมือนใจระเบิดค่ะ
นิกกี้ค่ะ เหมือนใจจะระเบิดค่ะ
อ่านเร็วเกิน
อ่ะคำต่อไปหนึ่งสองสาม
คอปเปอร์ค่ะ เธอทำฉันเขินค่ะ ดีใจจัง
ข้อห้าข้อห้าข้อห้า
เราไม่สู้กันเลยเหรอลูก
รู้อย่างเดียวอ่ะ
บอลนิกกี้นิวมา
หนึ่งสองสาม
ปายาค่ะ เธอมีสิทธิ์ที่ไหน
คือเราสามารถลอง Miracle เพื่อเป็น
ตบมือได้ยัง
ทุกคนเก่งมาก
ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วนะว่าคำมันมาจากไหน
จะตอบได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ข้อต่อไปหนึ่งสองสาม
ฟอนค่ะ แก
แกทำไม่รู้
แกก่อนเลย
ฉันแค่รู้สึกว่าคนเราอยากลองมีความพยายาม แกรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีแบบฝนค่ะว่าง
โอ้ยเอ็นดู
ขอลองดูหน่อยเหอะ
ข้อนี้เรามาลองดูข้อนี้
อ่ะข้อ7ข้อ7มา
หนึ่งสองสาม
นิกกี้ค่ะ ทุกสิ่งสวยงาม
โอ้ยอันนี้ของจริง
หนึ่งสองสามข้อ8
อ่ะข้อ8หนึ่งสองสาม
อ๋อนิวค่ะ เรื่องที่ฉันอยากรู้ค่ะ
ฟอนต์อยู่ไหน
ต่อไปต่อไปต่อไปลองดูแก
โอเค
อ่ะเปล่าหนึ่งสองสาม
ท่อนคุณเลยนะ
โอขึ้นใส่เต็ม
ไม่ใช่
อ๋อรู้ฟอนต์ค่ะ ฟอร์มกันหน่อย สำเร็จ โอ้ข้างซ้าย
ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายแย่งชิงกันนะคะ
โอ้โห
แข่งกันข้อนี้หนึ่งสองสาม
ฮะปายาค่ะ รบกวนหัวใจค่ะ สมกับที่เขาฝึกเขียนกลับหลังมา
อยากจะสู้กันหน่อยไหม อยากจะสู้กันหน่อยไหม
อยากจะสู้หน่อยไหม
ได้
ได้อ่ะ
สู้กันสามคนนะลูกหนึ่งสองสาม
ป๊อปเปอร์ค่ะ ความมหัศจรรย์
ลอยตัวละหนึ่งคน
สบายใจ
ใครในสองคนนี้จะเป็นผู้แพ้
ไม่ใช่ผู้ชนะนะ
กำจัด จุดอ่อน
คำสุดท้ายคำสุดท้ายนะหนึ่งสองสาม
สอง ไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วนิ้วให้เลย นิ้วค่ะ แสง แสงลำไร แม่จะตอบเดี๋ยวแสงใจ เอ้ย
คุณฟ้าคุณมีสิทธิ์ตอบค่ะ
มันคือตัวอะไรอยากตอบแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยแสงออร่าแสงออร่า
แสงใจอะไรกันเลยมันมีคำสุดท้าย
ได้ค่ะ
ถ้า challenge ภายใน5วิไม่ต้องโดนลงโทษ
เอาพี่ กดดันนะ เอาจริง ขอทำได้
ง่ายง่าย
เอาพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ง่าย
ดอกไม้
ไม่มีใครโดนลงโทษ
เก่งมาก
ครับผมก็ขอฝากวง QRRA ทั้ง 5 สาวสวยตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมก็เพลงเดบิวต์ของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่า Miracle สามารถไปหาฟังกันได้ทุก streaming platform กันเลยนะครับผม ฝาก QRRA ด้วยนะคะ
ฟังสักหนึ่งท่อนได้ไหม
โอ้
ได้แหละค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะเราวอร์มเสียงมาแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ให้ทีมงานช่วยเต้นอยู่หลังกล้อง
อ่ะ
อ๋อยังเห็น
Baby you a miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้าง หมเมื่อใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you a miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ It's all about me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอน่ะมี oh miracle ก็เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้
KAZZTalk.